สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์เอ๋ครับผม อาจารย์เอ๋บอนไซ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบบอนไซทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสวนเพื่อนผมนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีจะพามาชมวิธีการลิดใบนะครับ เพื่อนผมคนนี้เขาก็อยากจะเข้ามาเล่นบอนไซนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาลิดเขาเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะมาลิดใบให้ชมนะครับ ซึ่งไม้ต้นนี้ก็เพื่อนผมก็แบ่งจากผมมานะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปชมวิธีการลิดใบต้นไกลของเพื่อนผมนะครับ ทาง สวนเพื่อนผมนี้นะครับ ก็มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเอาไว้บริการเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ว่าเขาจะมีวิธีการทำอย่างไรครับ ผมก็กำลังลิดใบกันอยู่นะครับ พอดีต้นนี้ผมเปลี่ยนกระถางไปแล้วนะครับ วันเมื่อวานผมเปลี่ยนกระถางกันไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาลิดใบนะครับ เพื่อลดการคายน้ำนะครับ เดิมทีไม้ต้นนี้อยู่ในกระมังนะครับ ผมก็มาเปลี่ยนลงกระถางนะครับ
สวัสดีครับ คุณสมศักดิ์
อ๋อสวัสดีครับผมคุณเอครับเอบอนไซครับผม
วันนี้ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ครับ ครับผมเดี๋ยวผมแนะนำตัวก่อนนะผมศักดิ์ศิลป์ครับผมนักออกแบบจัดสวนเหมือนกันครับแต่ว่าอ่ากำลัง อ่าตอนนี้เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนกระถางใหม่อ่าเมื่อก่อนมันเล็กลงแล้วเพิ่มขยายมาหน่อยนึง
เป็นกระถางแล้ว
แล้วก็ จะรีบใบครับเพื่อลดการคายน้ำของต้นไม้
ใช่ครับครับ
ครับผม
แล้วก็
ตอนนี้รีบใบครับ
ต้นไม้ต้นนี้ ได้ได้ได้มาจากไหนนะครับ
อ๋อไม้ผมได้มาจากคุณเอ๋บอนไซเนี่ยครับผมพอดีขอบคุณมากที่แบ่งปันมาให้ผมนะครับอ่าครับผมเลยต้องมาหาดูสอนวิธีสอนวิธีการทำพอดีผมมือใหม่มือใหม่ครับบอนไซครับผมขอบคุณครับ
แล้วต้นนี้ต้นนี้มีจุดเด่นอย่างไรบ้างครับ
จุดเด่นผมก็ชอบระบบรากนะระบบรากเนี่ยคุณดีไซน์มาไว้ดีมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวอ่าว่าแต่มาตกแต่งรูปทรงให้เข้ากับอ่า
ระบบรากสวยเลยนะครับ
อ่าใช่ครับ
รากสวยนะครับตัวนี้รายละเอียดก็ดีนะครับเนี่ยครับเห็นโครงสร้างข้างใน
ครับ
ครับ แล้วก็มาดูมาดูขาตั้งนะครับ
ตั้งบอนไซครับดีไซน์ไว้ครับ
ตัวนี้ใช้อะไรทำนะครับ
อ่าตอไม้ครับผมตอไม้เก่าครับผมเป็นไม้กันไม้กันเกลาครับไม้กันเกลาครับผมจะดีเมื่อก่อนมันเป็นตอไม้แบบอ่า อ่าผมจัดรูปทรงให้เข้ากับบอนไซเพื่อ
เป็นคนออกแบบเอง
ใช่ออกแบบเองครับออกแบบเองออกแบบเองครับ
ออกแบบ
อ่าสวยงามครับอันนี้ขยับได้ครับเลื่อนได้หมดเลยครับขยับเข้านอกออกนอกได้เข้าในได้ครับอ่าแล้วแต่สถานการณ์เราทำงานเรียกว่าเอาไว้โชว์ด้วยครับไปโชว์งานบอนไซอะไรพวกนี้ครับ
ครับแล้วข้อดีของขาตั้งอย่างนี้คืออะไรครับข้อดีของเขา
ข้อดีข้อดีอ่าที่แข็งแรงทนทานนะครับแต่ว่าเขาเรียกขยับเคลื่อนย้ายได้อ่ามีล้อมีล้อมีล้อเลื่อนอะไรเรียบร้อยครับสามารถนั่งถ่ายรูปได้ครับกับถ่ายกับบอนไซครับ
ครับผม
พอได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้
ครับ
โอ้ทางสวนที่คุณสมศักดิ์นี่ก็มีไม้หลายอีกหลายอย่างนะครับเป็นไม้จัดสวน
ครับ พอมีครับยังไม่ได้เอาเข้ามายังไม่เข้ามาครับแต่ว่า
เป็นไม้จัดสวนใช่ไหมครับ
ใช่ครับนายจัดสวนครับ
เป็นไทร ด่าง
อ่าไส้ด่างครับป่านกแก้วด่างครับผม
สวยๆ นั้นพาไปดูหน่อยครับ พาไปดูหน่อยครับ
โอเคครับเชิญครับ
ตัวนี้เป็นไงครับ
ตัวไหนครับตัวนี้ก็ยังไม่ไม่แน่นครับยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ รูปทรงเท่าไหร่ครับ
ครับ
แต่นี่พอได้อยู่ครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนกระถางใหม่ครับ
ต้นต่อไปนี่นะครับ
ใช่ครับตัวนี้ก็ใช่
มันคือใบอะไรนะครับมันคือใบอะไร
อ่าใส่ ใบด่างครับอันนี้โชว์ระบบรากครับ
ใบใบด่าง ครับ
ครับผม
จุดเด่นเป็นไงครับตัวนี้ตัวนี้
จุดเด่นนะครับใช้ผมจะใช้อ่าไม้โชว์เอาไฟส่อง
ครับ ครับไว้จัดเป็นไม้จัดสวนใช่ไหมครับ
ใช่ ไม้จัดสวนครับไม้จัดสวนครับ
คุณสมศักดิ์รับจัดสวนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมผมออกแบบจัดสวนครับจบ
ครับ
landscape ภูมิทัศน์ครับผม
ครับผมครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณสมศักดิ์มากนะครับ
ครับผมครับผม
ครับครับ ขอบคุณมากครับ